ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการ สบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกากับเรื่องราวของสุขภาพ สิ่งแวดล้อมและก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เราจะเจอกันในช่วงเวลาแรกนะคะ กับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในช่วงโลกสีเขียว และต่อด้วยเรื่องราวน่ารู้จากสภากาชาดไทย ส่วนชั่วโมงที่สองนั้นจะเน้นเรื่องราวของสุขภาพโดยศาสตร์การแพทย์ทางเลือก และก็ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ช่วงแรกของรายการเรามารับฟังกันนะคะว่าโลกสีเขียววันนี้มีอะไรมาฝากกันไปรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการสบายๆกับฝนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญในช่วงโลกสีเขียวนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับเรื่องราวของพลังงานซึ่งเป็นพลังงานทดแทนตอนนี้ถือว่าเป็นแนวโน้มของอนาคตอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นทางเลือกใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือพลังงานไฮโดรเจนถ้าใครจำกันได้เราเคยคุยเรื่องนี้กันนานมากแล้วล่ะเป็นปีแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้อยากจะนำมารื้อฟื้นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยดิฉันเชื่อว่าคงจะรู้จักกับคำว่าพลังงานไฮโดรเจนกันมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมารู้จักกันว่าเป็นยังไงแล้วก็ ดียังไง ต่อไปในอนาคตอาจจะเปลืองค่าน้ำมันน้อยลงเอออันนี้อาจจะเป็นผลดีกับทุกๆคนนะเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับ รักษาการผู้อำนวยการฝ่ายมลพิษพลังงานและสิ่งแวดล้อมของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเราอยู่กับคุณวิศราหุ่นธานีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโฟน สวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะเจ้าพลังงานไฮโดรเจนนี่ถูกพูดถึงเวลาที่เราคุยกันถึงเรื่องของพลังงานทางเลือกกันมาบ่อยครั้งต่อบ่อยครั้งนะคะแต่เรามาให้คำจำกัดความหรือคำนิยามกันหน่อยค่ะไอ้เจ้าพลังงานไฮโดรเจนนี่คืออะไรยังไงอะคะ
ค่ะ ตัวไฮโดรเจนนะคะ แรกเริ่มเดิมทีเลยจริงๆคือเขาก็เป็นก๊าซตัวหนึ่งหรือเป็นธาตุตัวหนึ่งที่อยู่ในตารางธาตุถ้าเรานึกถึงตอนเราเรียนหนังสือตอนเด็กๆเนาะ ไฮโดรเจนก็เป็นก๊าซที่เรียกว่าเบานะคะ เป็นธาตุที่เบาแล้วก็ มีอยู่มากที่สุดเลยในในในโลกเราจริงๆในจักรวาลด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเราจะเอาเขามาใช้ประโยชน์เนี่ยโดยดั้งเดิมเลยเนี่ยเราก็จะใช้เขาในรูปของการที่เป็นลักษณะของการใช้ความสามารถทางเคมีของเขาคุณสมบัติทางเคมี แต่ว่าตอนวันนี้เราจะคุยกันในมุมของที่เอ่อเอาไฮโดรเจนมาใช้ในรูปแบบของเป็นพลังงานกันบ้างนะคะ ด้วยไฮโดรเจนค่ะก็จริงๆเขามีอยู่ใน ในโลกเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเราจะดึงเขาออกมาเป็นไฮโดรเจนเพียวๆเนี่ยเพื่อจะใช้ประโยชน์ยังไงนะคะ ก็อยากเล่าให้ฟังถึงตัวการผลิตไฮโดรเจนก่อนนะคะ การผลิตไฮโดรเจนจริงๆก็จะมีหลายๆรูปแบบ แล้วก็สามารถ ผลิตได้จากตัววัตถุดิบ ในที่แตกต่างกันนะคะ โดยปกติแล้วการผลิตค่ะ เขาก็จะใช้ตัวพวกเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยแหละเป็นวัตถุดิบนะคะ โดยเอามาผ่านกระบวนการในสามแบบด้วยกัน อาจจะเป็นเรื่องของความร้อนเคมีนะคะ เป็นชีวเคมี หรือว่าเป็นกระบวนการไฟฟ้าเคมีค่ะ แล้วก็อันที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์ในแง่ของมองว่าเขาเป็นพลังงานสะอาดเนี่ย มันจะต้องถูกผลิต โดยที่ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ออกสู่บรรยากาศค่ะ นี้จำแนกประเภทของไฮโดรเจนกันนะคะ มันจะมีหลักๆอยู่ก็คือเรื่องเป็น brown hydrogen นะคะ เป็น grey hydrogen blue hydrogen แล้วก็ green hydrogen นะคะ เอา brown ก่อนเนาะ brown เนี่ย ก็จะมาจากการ เอาเชื้อเพลิงฟอสซิลอะค่ะ มาทำผ่านกระบวนการความร้อนทางเคมีนะคะ อาจจะใช้เรื่องของ steam นะคะ ไอน้ำเข้าไปแยกนะคะ ตัวไฮโดรเจนออกมาจากเชื้อเพลิงเหล่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้การ เผาไหม้นะคะ เรียกว่า gasification คือค่อยๆให้ความร้อน แล้วก็เกิดเป็นก๊าซไฮโดรเจนออกมา อันนี้คือตัวเชื้อเพลิงมันจะยังไม่ได้ไหม้ไฟเนาะ แต่ว่า มันจะได้เป็นตัวก๊าซเชื้อเพลิงออกมาก่อนนะคะ ก็จะมีกระบวนการเหล่านี้ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น brown hydrogen คือในการผลิตเนี่ยยังเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่บรรยากาศด้วยนะคะ ต่อมาคือตัว grey hydrogen grey hydrogen ก็คล้ายๆกับ brown hydrogen แต่ว่าจะจำกัดว่าทำมาจากตัวเชื้อเพลิงที่เป็นก๊าซธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ ซึ่งก็ยังถือว่าไม่ค่อยสะอาดแหละ เพราะว่ายังไงมันก็ยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนาะออกสู่บรรยากาศอยู่ดีค่ะ ต่อมาก็คือ blue hydrogen อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ สะอาดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ โดยการเอาก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมาผ่านปฏิกิริยาความร้อน แต่ว่าในระหว่างที่เราได้ก๊าซไฮโดรเจน เราก็จะดักจับเอาตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เก็บไว้นะคะ ไม่ได้ปล่อยออกสู่บรรยากาศ นั้นเราก็จะถือว่า blue hydrogen เนี่ยมีความสะอาดมากกว่าตัว brown hydrogen กับ grey hydrogen นะคะ แล้วก็สุดท้ายมาถึงตัว green hydrogen ซึ่งเราจะมองว่าเขาสะอาด เพราะว่ามันได้จากกระบวนการแยกน้ำอะค่ะ จาก ด้วยไฟฟ้านะคะ เอ่อ น้ำ น้ำเราก็จะนึกถึงตัว เอช ทู โอ เนาะ ก็คือเป็นองค์ประกอบของธาตุไฮโดรเจนกับออกซิเจนอยู่ด้วยกันนะคะ เราเอาไฟฟ้าเนี่ยผ่านเข้าไปที่น้ำเพื่อที่จะแยกไฮโดรเจนกับออกซิเจนออก ออกจากกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เอาไฮโดรเจนตรงนี้มาใช้ประโยชน์นะคะ จริงๆแล้ว ไฮโดรเจนเราก็จะใช้เขาในรูปของเคมีเนี่ยตั้งแต่ในภาคของอุตสาหกรรมกันมานานแล้วเนาะ ในการเชื่อมนะคะเราก็ใช้ก๊าซไฮโดรเจนมาเป็นก๊าซที่ช่วยปกคลุมผิว ในการเชื่อมเชื่อมงานนะคะเชื่อมเชื่อมชิ้นงานต่างๆในอุตสาหกรรมได้นะคะหรือว่าเอาไปใช้เดิมเลยเนี่ยก็คือเอาไปใช้เป็นสารตั้งต้นนะในการผลิตสารเคมีค่ะอย่างเช่นถ้าเรารู้จักกันก็คือแอมโมเนียเนาะแอมโมเนียก็คือ เอ็น เอช สาม อย่างเงี้ยนะคะ อ่านี้ในแง่ของพลังงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเอาไปใช้กันทำอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
เอ่อถ้ายังค่ะ
แล้วใน ในอุตสาหกรรมด้านไหนที่ใช้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ มีไหมคะ?
อืมเอ่ออุตสาหกรรมค่ะเขาก็จะเอาไฮโดรเจนเนี่ยไปใช้ในรูปของความร้อนกันมีบ้างอยู่ด้วยเหมือนกันค่ะเอ่อเช่นแบบเอาไปเหมือนกับเป็นเป็นก๊าซเชื้อเพลิงนะคะเผาแล้วก็ เอ่อเกิดความร้อนเกิดขึ้นนะนะคะแล้วก็เอาความร้อนไปใช้ประโยชน์ต่อหรือว่าที่อาจจะเคยเห็น หรือเปล่าก็คือในยานอวกาศเนาะก็จะใช้ไฮโดรเจนนะคะเป็นหรือไฮโดรเจนเหลวนะคะเป็นเป็นแหล่งพลังงานที่จะขับเคลื่อนตัวยานอวกาศขึ้นขึ้นไปสู่นอกโลกนะคะแล้วก็พอการเผาไหม้ไฮโดรเจนตรงเนี้ยมันก็จะเอ่อเกิดเป็นน้ำนะคะเอ่อเราก็นึกถึงตัวเหมือนเรียนเคมีเนาะคนนี้ไฮโดรเจนนะคะ
<laughs>
<laughs> ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะตอนที่เผาไหม้มันก็จะกลายเป็นน้ำค่ะอยู่ในอวกาศนะคะแบบนี้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้ว แล้วที่เราเห็นกันเยอะ ๆ เลย มันก็จะมีเรื่องของ เขาเรียกอะไร Fuel Cells มั้ง บางทีเขาก็บอกว่าเป็นพลังงานที่เอามาใช้กับอุตสาหกรรมยานยนต์
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วค่ะก็ทีเนี้ยเอ่อในเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยก็เรา เรียกว่าเราเราเคยมีแหล่งอื่นๆเนี่ยเช่นไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หรือว่าพลังงานลมใช่ไหมคะซึ่งเขาก็มีข้อจำกัดในการผลิตไฟซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเออวันนี้มีลมไหมมีแดดไหมใช่ไหมความเข้มของแสงเนี่ยพอที่จะผลิตไฟฟ้าไหมนะคะไฮโดรเจนนี่ก็เหมือนกันนะคะเราเอาเราได้ก๊าซออกมาแล้วในรูปของไฮโดรเจน แต่ว่าเราจะต้องเอาไปใช้เพื่อที่จะไปขับเคลื่อน รถยนต์เนี่ยเอาไปใช้ยังไงนะคะ มันก็จะมีกระบวนการอยู่นะคะก็คือ ไฮโดรเจนเนี่ยก็คือมันเบามากนะคุณฝน
ค่ะ
มันจะต้องถูกเอามาอัดอัดเข้าไปในถังนะคะอัดเข้าไปด้วยความดันที่สูงมากแล้วก็อุณหภูมิต่ำเพื่อที่เขาจะได้เป็นลักษณะของก๊าซเป็นของเหลวนะคะเป็นของเหลวแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้เนาะอาจจะเอาไปขนส่งนะคะทางทางรถเนี่ยอาจจะเอาใส่ถังแล้วก็ส่งไปขายตามที่ต่างๆได้ หรือว่าอาจจะส่งตามระบบท่อก็ได้เป็นลักษณะของไฮโดรเจนเหลวนะคะหรือว่าที่บริเวณที่เขาจัดเก็บเองเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังในการจัดเก็บก่อนนะคะทีนี้ไอไฮโดรเจนเหล่านี้ค่ะก็จะ ถูกนำมา ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์เรียกว่ามันมีความความความน่าสนใจแล้วก็ค่ายรถยนต์ต่างๆที่เดิมเขาเคยใช้เชื้อเพลิงที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในนะคะ ก็พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อที่จะเอา fuel cell เนี่ยมา มามาใช้ในรถยนต์นะคะ fuel cell นี่ก็คือเรียกง่ายๆว่ามันก็คือเซลล์เชื้อเพลิงเนาะโดยการที่ ถ้าถ้ามองรถไฟฟ้ารถยานยนต์ไฟฟ้านะคะรถไฟฟ้าเขาก็จะเอาไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปขับเคลื่อนมอเตอร์โดยตรงเลยเหมือนเราก็จะชาร์จแบตเตอรี่ใช่ไหมชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ ไฟที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยก็จะจ่ายให้กับมอเตอร์แล้วก็หมุนนะคะระบบขับเคลื่อนของรถเนี่ยไปในที่ต่างๆได้นะคะแต่ว่าของไฮโดรเจนเนี่ยเราก็จะชาร์จไฮโดรเจนเหมือนกันนะคะชาร์จแต่มันจะลักษณะคล้ายๆการชาร์จแบบปั๊มน้ำมัน อ่าก็คือชาร์จเก็บเข้าไปในถังที่อยู่ในรถยนต์แล้วก็เอา ไฮโดรเจนที่อยู่ในถังเนี่ยมันจะปล่อยเข้าไปในตัว fuel cell นะคะแล้ว fuel cell ก็จะทำหน้าที่แยก อิเล็กตรอนนะอ่าเพื่อที่จะได้เป็นไฟฟ้าไปขับเคลื่อนมอเตอร์อีกทีหนึ่งนะคะ อ่าลองเปรียบเทียบภาพกันกับรถไฟฟ้ากับรถที่เป็นไฮโดรเจนนะคะก็คือขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เหมือนกันเพียงแต่ว่าแหล่งพลังงาน ตัวตัวไฟฟ้าเนี่ยก็คือใช้ไฟปกติแต่ตัวไฮโดรเจนเนี่ยคือเอาก๊าซไฮโดรเจนนะคะเข้าไปผ่านเซลล์เชื้อเพลิงแล้วก็กลายเป็นไฟฟ้าอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อค่ะแล้ว
ค่ะ
แล้วเวลาที่เราใช้ตรงเนี้ยค่ะที่เขาบอกว่าแหมพลังงานไฮโดรเจนนี่เป็นพลังงานที่มีเขาเรียกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมข้อดีของเขานี่คืออันนี้คือเบอร์หนึ่งเลยเหรอคะหรือยังไง
ข้อดีก็คือมันมันเหมือนกับว่าถ้าเราขับรถตามรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฮโดรเจนมันก็จะเห็นเป็นไอน้ำออกมาค่ะเพื่อน มันก็คือไม่ได้มีการก๊าซก๊าซเรือนกระจกก๊าซที่เกิดจากการเผาไหม้เนาะออกมาจากกระบวนการที่ผ่าน ไฮโดรเจนเข้าไปในเซลล์เชื้อเพลิงค่ะอันนี้ก็เลยถูกมองว่าเป็น รถที่ใช้พลังงานสะอาดนะคะแต่สิ่งสำคัญคือการได้มาของไฮโดรเจนที่เล่าให้ฟังตอนแรกอะค่ะว่าถ้าเขาเป็น brown ไฮโดรเจนเป็น blue ไฮโดรเจนหรือว่าเป็น grey ไฮโดรเจนเนี่ย มันก็จะยังถือว่าไม่ค่อยสะอาดในกระบวนการผลิตของไฮโดรเจนแต่ถ้าเราสามารถพัฒนาเทคโนโลยี ให้ใช้ไฟฟ้าในการแยกไฮโดรเจนได้นะคะไม่ต้องใช้ฟอสซิลในการมาเป็นสารตั้งต้นเนี่ย ไฮโดรเจนตรงนั้นก็จะถือว่าเป็นพลังงานสะอาดค่ะ
ค่ะแล้วในการนำพลังงานไฮโดรเจนมาใช้เนี่ยนะคะคือต้องต้องถามด้วยว่าประโยชน์ที่เราได้นะเราพูดกันถึงเรื่องของพลังงานทดแทนการนำพลังงานทดแทนมาใช้เราต้องเราต้องโฟกัสกันนิดหนึ่งค่ะว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรยังไง อย่างเช่นถ้าถ้าเราเทียบกับพลังงานของน้ำมันอันนี้เราเห็นภาพชัดเจนแต่นอกเหนือจากนี้พลังงานไฮโดรเจนน่าจะใช้ในด้านอื่นๆได้อีกอยากให้อธิบายสักนิดหนึ่งอะนะคะว่าเอ๊ะถ้าเรานำมาใช้เนี่ยมันจะมันจะดีในมุมไหนบ้างและเราควรจะสนใจหรือไม่อย่างไรราคามันสูงไหมกับการที่จะใช้พลังงานไฮโดรเจนตรงเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อื ถ้าคิดในแง่ความคุ้มค่านะคะเอ่ออาจจะตกอยู่ที่ผู้ผลิตค่ะ ข้อ เป็นพลังงานสะอาดเนาะตามกระบวนการถ้าเกิดว่าสามารถผลิตได้เป็นกรีนไฮโดรเจนนะคะแล้วก็เวลาเอามาใช้เนี่ยก็ไม่ได้ก่อมลพิษในขณะที่รถมันวิ่งนะคะอันนี้คือเป็นข้อดีหลักๆของเขาเลยนะคะแล้วก็ สามารถถ้าเทียบกับพลังงานน้ำมันมันอาจจะประหยัดกว่านะคะในประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชาร์จก็เร็วด้วยถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าเนาะรถไฟฟ้าเอามันจะมี quick charge กับมีแบบเอ่อ normal charge ใช่ไหมที่ต้องชาร์จข้ามคืนหรือว่าจะชาร์จเร็วก็อาจจะเกือบเกือบชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยไฮโดรเจนเนี่ยเขาชาร์จแค่ประมาณ เอ่อห้านาทีเองนะก็เต็มถังเลยค่ะแล้วก็ใช้วิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรเหมือนกันนะคะนี่เป็นเป็นส่วนของข้อดีนะคะลดเอ่อช่วยลดเรื่องของควันในการเผาไหม้เนาะจากท่อไอเสียอะไรเงี้ยค่ะก็เอ่อลดช่วยลดมลพิษในอากาศนะคะเอาไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบอื่นๆก็ได้ในอุตสาหกรรมจริงๆเอ่อก็คือใช้เป็นเป็นลักษณะเดียวในแง่ของความร้อนนะคะส่วนใหญ่ แต่ว่าจริงๆมันก็มีข้อเสียเรียกว่าเป็นเป็นข้อจำกัดแล้วกันเนาะ เอ่อยังห่วงเรื่องของความปลอดภัย นิดนึงเพราะว่าเขาต้องอัดด้วยด้วยความดันนะคะที่ค่อนข้างสูงเพื่อที่จะให้มันเข้าไปอยู่ในตัวถังก๊าซนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ ข้อกังวลเกี่ยวกับเอ่อถ้าถ้าเป็นบ้านเราเลยเนี่ยมันยังมีข้อจำกัดอย่างเช่นว่า เรายังไม่มี สถานีบริการไฮโดรเจนเธอนึกออกไหมมันเหมือนกับตอนที่รถไฟฟ้าเข้ามาใหม่ๆอะค่ะเราก็จะกังวลกันว่าในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่และเกิดว่าไฟไปหมดระหว่างทางต้องทำยังไงของไฮโดรเจนก็เหมือนกันนะคะตอนนี้มันยังไม่ได้มีสถานีบริการไฮโดรเจนแบบกระจายอยู่ทั่วประเทศที่จะทำให้เราสามารถใช้เขาได้ ได้ได้ในเร็วๆวันนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ถามว่าประเทศไทยมีไหมตอนนี้มีมีรถตัวอย่างนะคะวิ่งอยู่ที่สนามบินอู่ตะเภาก็ให้บริการรับส่งอยู่สองคันเนาะเป็นโตโยต้า รุ่นรุ่น มิไลเนี่ยค่ะที่ที่ เรียกว่าไปลองใช้บริการกันได้นะคะโดยอันเนี้ยมันเอามาใช้ได้เพราะว่ามันเกิดความร่วมมือระหว่างผู้ผลิตไฮโดรเจนด้วยนะคะเป็นปตท.นะคะตั้งสถานีบริการน้ำมันแถวแถว อะไรนะ แหลมฉบังอ่ะบางละมุงแถวๆนั้นนะคะโซนชลชลบุรีใกล้สนามบินอู่ตะเภาก็เลยทำให้เราเอ่อสามารถใช้รถต้นแบบเนี้ยค่ะสองไม่ใช่รถต้นแบบรถตัวอย่างสองสองสองคันนะคะให้บริการจริงๆกับผู้โดยสารที่มาที่สนามบินอู่ตะเภาได้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็นข้อจำกัดของณปัจจุบัน นะแต่ถ้าในอนาคตอะค่ะถ้าเราจะ นำพลังงานไฮโดรเจนมาใช้ได้จริงๆเทียบเทียบกับต่างประเทศละกันต่างประเทศเนี่ยเขาพัฒนาเขาไม่ได้เฉพาะแค่รถที่เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะคะเอ่อเขาเอาไปใช้กับระบบขนส่งและ เขาเรียกว่าขนส่งสาธารณะเนาะ รถเมล์นะคะ หรือแม้กระทั่งรถ รถไฟก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็ใช้ในภาคของการขนส่งสินค้า ซึ่งทำให้ เอ่อ มันค่อนข้างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใน ในแง่ของการลดการ เอ่อ เผาไหม้ เอ่อ เชื้อเพลิงไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วมันมีข้อจำกัดไหมคะในการที่เราจะใช้พลังงานไฮโดรเจนติดไฟง่ายหรือเปล่าหรืออะไรที่เราควรจะต้องระวัง
อืม เอ่อ เขาตัวเขาเองก็สามารถจริงๆก็ติดไฟง่ายนะคะ แต่ว่า อืม เรียกว่ามันก็ถูกพัฒนาจนระดับของความปลอดภัยของเทคโนโลยีเนี่ย ก็ได้ในระดับที่ไปในต่างประเทศเนี่ยใช้งานกันจริงๆแล้วนะคะ นั้นตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ต้องกังวลนะคะ
อ๋อค่ะ มีอะไรอยากจะฝากไว้สำหรับการที่เราจะเลือกใช้พลังงานทางเลือกและพลังงานไฮโดรเจนนี่ถือเป็นอีกเป็นอีกพลังงานหนึ่งการที่เราจะเข้าถึงพลังงานไฮโดรเจนนี่สำหรับประชาชนคนทั่วไปเราจะสามารถเข้าถึงได้ยังไงอะคะ
ตอนนี้นะคะ หลักๆก่อนเนี่ย ถ้าอยากจะลองทดลองนั่งนะคะ ก็ไปที่สนามบินอู่ตะเภาได้นะคะ ก็จะมีรถอันนี้เป็นตัวอย่างให้บริการ แล้วก็อันนี้เขาก็ให้ทดลองขับได้ด้วยนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเข้าถึงหรือว่าไปลองชิมลางดูก่อนนะคะ แต่ในอนาคตนะคะ ถ้าประเทศไทยเองเราจะส่งเสริมให้เกิด การใช้พลังงานไฮโดรเจนในภาคของการขับเคลื่อน คมนาคมและก็การขนส่งเนี่ยเราก็ยังมี จะต้องพัฒนาพวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอะค่ะ อีกมากเลยทีเดียวนะคะ ก็รอ รอก่อนแล้วกันนะคะ
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับพลังงานทางเลือกที่ทำให้เรารู้จักกันแล้วก็ต่อไปในอนาคตเราคงจะได้สามารถหยิบพลังงานทางเลือกมาเลือกใช้ตามเรียกว่าจริตของแต่ละคนกันได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณวิศราหุ่นธานีรักษาการผู้อำนวยการฝ่ายมลพิษพลังงานและสิ่งแวดล้อมของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ